นี่นะครับผม ซอยหอมครับผม แล้วก็ตะไคร้ครับผม นี่ครับ แม่เป้ง ต้นนะครับนี่ครับผม นะครับ อ่านี่นะครับ ก็ ไปถอยมดแดงมาเนาะนี่ครับแม่เป้ง อย่างที่บอกเนาะนี่ครับ นะ เดือนสี่เดือนห้านี่ครับนี่เป็นแม่เป้งแล้วครับนี่ครับ วันนี้จะพามาทำเมี่ยงมดแดงเนาะวันนี้เนาะ นี่ครับก่อนอื่นก็ต้องต้มมดแดงก่อนครับ ต้มเอาน้ำเปรี้ยวมันออกด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับส่วนผสม หอมซอยครับ ตะไคร้เนาะ ตะไคร้ซอย พริกป่นครับ ข้าวคั่ว ผงชูรสน้ำปลา แค่นี้พอ นะครับเนาะอ่าโอเคครับผมมา บัวเลยครับ นี่ครับ นี่ครับสมุนไพรครับผม นี่ครับผม พริกป่น ใส่ไปเลย สองช้อนเนาะครับเนาะ หมดแดงหลาย โอเค ใครชอบเผ็ดก็ใส่มากเด้อครับ นี่ครับผมข้าวคั่ว หอมๆเลยครับนี่ครับคั่วเอง
ใส่มือเนาะ
อ่าครับผม นี่ครับของอร่อย <laughs> เลยหนึ่งช้อน เย่ ใส่หลายแซ่บหลายจังวะ ผงชูรส อ่า ปลาครับผมใส่ตามใจชอบเลยครับผม ทุบกดใส่เร็วก็ คุเรเลยครับ คุเรคุเรคุเร นี่ครับผม อีกทีเมี่ยงมดแดงนะครับยำมดแดง เนาะ แบบโคราช อืมเก๋ ดูด้วยนี่เด้อ เอาชิม ว้าวพอเลยพอ อร่อย อืม ดีครับ
กระบวงไอ้กระบวงใช่เล่นลวกกันเด้อหัวเลย
นี่นะครับผมยังหมดแดงครับ
ก็เลยประสบการณ์ใหม่แถวนี้ที่บอลใหม่มา
อืม
ว่าวันที่สามเต็มได้เลย แต่วันที่สามถ้าถ้าเต้นนัดสามไม่ตาย
ตอนเต้ไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้แต่ตอน
ครับ
นี้แล้ว
เตะสามนัดนี่ถ้ารอบที่
มาทำไม่ใหญ่เลย
ที่คิวก็กินอ่ะ
ฝากพี่ฝากน้องกันนำกันนี่มา บัว
ไม่ได้เปลี่ยนเลยทีเดียวไม่ได้บอก
อืม
สามวัน
อืม
เออพูดนะตอนเย็นเนี่ยสามโมงยายโมงเนี่ย
อร่อย
มันตอนช่วงหัวเสีย